สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับ ผมพบกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้ กะอยู่ออฟฟิศนะครับ อยู่ออฟฟิศ กะ พายเบิ่งบรรยากาศครับพายเบิ่งบรรยากาศอ่ารอบออฟฟิศ มื้อนี้รถมาเทดินแล้วเนาะพี่น้องรถมาเทดิน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะ เดี๋ยวพายเบิ่งพี่น้อง แมคโครเพิ่นมาเกลี่ยดินแล้วครับพี่น้อง น้ำท่วมฝนตกแห้งอีกแล้วเมื่อคืนนี่ กะ เนี่ยแมคโครเพิ่นมาเทดินแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับโอ้บ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อละคิดฮอดคิดถึงกันบ่เนาะลืมกันไปเนาะ มื้อนี้ มีงานแสดงอยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะบอสใหญ่นาริตาข่อยขึ้นโชว์เป็นเที่ยแรกนะครับเนาะถมแล้วครับถมดินแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือเกลี่ยดินเอาดินมาลง นะครับเนาะเกลี่ยดินเกลี่ยมาลงด้านหลังกะ ด้านหลังกะบ่มีปัญหาครับด้านหลังบ่มีปัญหา ตอนนี้น้ำเต็มบักคักเลยครับ เพิ่นเพิ่นสูบออกวุ่นเพิ่นสูบออกอยู่มั้ง เห็นอยู่ นี่ครับ ตอนนี้ก็รถแมคโครกำลัง อ่าปรับหน้าดินอยู่นะครับ ปรับหน้าดินอยู่ สำหรับ เอ่อ กำแพงด้านข้างกำแพงเฮาส่วนโดมเมื่อคืนนี่รู้สึกว่าเพิ่นบ่ทันได้ใส่หลังคาเนาะ มันก็เลยยังยังผาอยู่ครับ ใส่ด้านข้างอะนะพี่น้องนี่นี่เริ่มใส่แล้วครับ พี่น้อง ช่างเพิ่นก็มาแต่เช้านี่เริ่มใส่แล้วครับ เริ่มใส่หลังคาแล้ว แมคโคร ตอนนี้เพิ่นก็เกลี่ยหน้าดินนะครับปรับหน้าดิน ปรับเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็แต่ดินมันบ่ทันได้แน่นเนาะมันเฮาก็ลง อ่าเร็วๆนี่มันก็เลยบ่ทันได้อยู่โตนะครับเนาะ ส่วน สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแหน่เด้อครับผม อืม อืม บรรยากาศ ตอนนี้ก็ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับนี่ พอติดแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีคุณประภัยด้วยนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็ปรับที่ทางนะครับปรับ อ่าเกรดเขา เอ่อให้มัน เรียบเนาะครับ ตอนนั้นมันเป็นเป็นเป็นอ่าว่าเออ ท่อแตก ถูกท่อ ถูกท่อ เดี๋ยว ปิดน้ำ โอ้ท่อแตกครับ สวัสดีคนดูสองร้อยกว่าท่านนะครับ สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ก็เร่งใส่กันสาดนะครับ กันสาดด้านข้าง ตอนนี้ทีมงานเขาก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ไปทำการแสดงอยู่ร้อยเอ็ดครับ เมื่อคืนก็ซ้อมฝนตกร่องรอยครับฝนพาเขาครับพี่น้องร่องรอยฝนพาเขา อันนี้ก็เสียดคือกันครับก็สิอยู่ช่วงเดียวกันเนี่ยครับอืมเปียก เดี๋ยวผมก็ตัด ตัดให้พอกันนะครับเนาะเสียงดังนิดหน่อยครับพี่น้องน้ำไหลหลังคาด้านแพ็คของกะอ่ามองมองอันนี้ก็สิเฮ็ดคือกันครับมองไอ้ด้านหลังไอ้มองแพ็คของนะครับก็สิเฮ็ดหม้องคลองน้ำใหม่เนาะครับเนาะคลองน้ำใหม่เฮ็ดหม้องนี้แล้วก่อนนะครับ เพราะว่า แต่ป่านนั้นก็ยังมีรอยรั่วอยู่เนาะครับเนาะโอ้ยเสียงดังเสียงดังโอ้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดวาล์วไว้บ่เนาะอันนี้ก็เฮ็ดคือกันครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่เนาะครับ มีวาล์วบ่เนาะเดี๋ยวไปย่างเบิ่งวาล์วก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่ท่อมันท่อมันแตก <laughs> เบิ่งน้ำเขาเจ้าพี่น้อง น้ำท่วม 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 น้ำท่วมครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแหน่เด้อครับผมพี่น้ำเต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งน้ำนาเพิ่นหลายคักน้ำปีนี้ข้อยละงึดข้อยมาเบิ่งวาล์วก่อน มีวาล์วปิดบ่พี่น้องโอ้คือบ่มีวาล์วปิดล่ะ มีแต่ก๊อกไปบ่มีวาล์วปิดพี่น้องบรรยากาศรอบๆรกจักหน่อย เดี๋ยวสิมาตัดหญ้าให้เนาะพาชมรอบๆส่วนเนี่ยโดม ลักษณะโดมนะครับ ลักษณะโดมกับอ่าร้านค้ากาแฟนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดสิเฮ็ดต่อต่อเสาต่อนี่นะครับเฮ็ดไอ้ฝังหลักฝังอันนี้นะครับ ฝังหลักฝังเสาอยู่ตอนนี้ ฟังรักฟังเสาอยู่ น้ำมันเลิกครับพี่น้องก็ต้องก้นมุดเอา สิเฮ็ดเอ่อเสาเฮ็ดท่อเนาะครับเนาะ หลังคาสูงแต่ว่าก็ยังสาดจักหน่อย สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชม อ่าให้กำลังใจบ่าวนอนนา ชาแนล แล้วก็มาเบิ่ง อ่าอัปเดต ไอ้ อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์เฮาเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยครับภายใน เพิ่นเฮ็ดอยู่สองคนก็ก็แก่กันรีสอร์ทก็เลย สวัสดีคุณมณีรัตน์นะครับ สวัสดีครับผม อิหยัง ห้อยหยังนี่ห้อยรถซาเล้งบ่ ห้อยซาเล้งเพิ่นมาเกี่ยวหญ้า นี่น้ำก็ปล่อยออกนี่แหละพี่น้อง น้ำ อืม เฮ็ดท่อตอนมันก็มีท่ออยู่อืม ท่อน้อยอันนี้ก็ เฮ็ดตะแกรงกันปลาไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวปลามันสิออก ระบายน้ำออกนะครับเนาะ ระบายเราก็ลงไปให้นาพู้นล่ะ บ้านสวนอันนี้ก็ขึ้นมาหลายเติบอยู่ครับ ไอ้ อันนี้ก็บ่ทันได้เลิกงามยามดีมาเฮ็ดอยู่ กับไอ้ เรือนไทยนี่ก็ได้ ฝนตกดีครับพี่น้องทางไหนฝนตกดีคือทางนี้บ่น้อ ทางนี้ฝนตกดีบ่คักพี่น้อง อืม หลายหลายหลายไร่หลายนาครับเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดนาอยู่เนาะครับเพราะว่าน้ำมันหลายอีหลีมันเฮ็ดยาก เฮ็ดยากแล้วก็ เอ่อ แบบฝนมันตกมันหว่านยากหั้นนะ รถไถก็ลงไปยาก อันนี้ก็ทาสี ไอ้ทรงรีสอร์ทเพิ่น ทาสี ครับผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วสวัสดีคนดูสองร้อยเจ็ดสิบท่านนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวในเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับ ตอนนี้ช่างกะเร่งทำ กันสาด ทำกันสาดทำกันสาด กะ สูบออกเบิด กะมาเติมอีกคือเก่าครับพี่น้อง อือ เบิดแล้วได้รอบหนึ่งเขามาอีกล่ะขึ้นมาอีกล่ะ อันนี้ก็ สูดลงไปเรื่อยๆครับ ถมซะบ่ บอกบอด ถม ถมเบิดเฮ็ดเป็นลานจอดรถกว้างๆแบบ เพียงสิดีเนาะพี่น้อง บอกบอดถมซะบ่ อันนี้ ฝั่งนี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่นะฝั่งนี้เพิ่นเฮ็ดกำแพง ฝั่งนี้เพิ่นมาเฮ็ดกำแพงนะครับ ฝั่งนี้เพิ่นมาเฮ็ดกำแพงนะ เพิ่นมาเฮ็ดกำแพงแล้วฝั่งนี้ อันนี้ก็ สวัสดีครับ บรรยากาศฝนตก ตอนนี้ก็สิเตรียมสิ่งเตรียมของขึ้นรถแล้วเนาะครับ ทีมงานไปทำการแสดงอยู่ร้อยเอ็ด กันสาด กันสาดสิเอาอยู่บ่น้อจ้า อืม มัน เอ่อ มันต้องเฮ็ดทางรินนำครับผมว่า เพราะว่า อ่า ไอ้ ไอ้นี่ครับ เวลามันตกลง น้ำมันตกลงอะครับ ตกลงแล้วบาดมันมาถูกหลังคานี่มันก็ฟ่งมาข้างข้างคือเก่าหั้นนะพี่น้อง มันต้องเฮ็ดทางริน คัน คันผาแรงแรง คันลมแรงแรงก็บ่น่าสิอยู่ดอกครับ Coffee Bar Coffee Bar <laughs> ทรุดไปอีกแล้ว ไหลลงไปอีกแล้วเรื่อยเรื่อย ถมโลดเนาะพี่น้องผมว่า ถมแล้วเฮ็ดเป็นแบบ เฮ็ดแบบลานจอดรถเราก็ เอ่อ มีหม้องจอดรถหลายบาดนี้ สมมุติเราสิซ้อมสิหยัง เราสิจัดเวทีอยู่นี่เราก็จัดได้เลยเนาะ ผมว่า ถมมันโลดแหล้ว เราก็มีสานั่นอยู่หว่าผมว่า เพราะว่า เอาบ่อยู่ดอกผมว่านี่ มันก็สิทรุดทรุดทรุดลงจั่งซี้ล่ะ พี่น้องคิดคือกันบ่ว่าถมพี่น้อง ถมแล้วเฮ็ดเป็นลานจอดกว้างกว้างเลยบาดนี้ แล้วก็ อ่า เฮ็ดเป็นแบบสวนเนาะพี่น้อง สวน สวนแบบ สวนถ่ายรูป สวนศาลานั่งเล่นไปจั่งซั้นเนาะพี่น้อง ผมว่าน่าจะดี เห็นบ่ อันนี้เราก็ทรุด ทรุดลงเดะนี่ เราก็ทรุดลงไปเดะนี่ นะ อันนี้ก็เราก็สไลด์ไป มันก็สิสไลด์ลงไปเลย นี่พี่น้อง อันนี้ก็เริ่มสไลด์ลงแล้วนี่ ด้านนี้ก็ได้ เพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกแรงอีหลีครับนี่ สไลด์ลงเลย อืม กันสาด กันสาดน่าสิลงมาฮอดพี้เนาะ จั่งสิเอาอยู่ข้อยว่า เพราะว่าหลังคามันสูงอะนะ ลงต่ำโพด อืม เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่อยู่ร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง จะเตรียมตนเตรียมตัวไปให้กำลังใจบอสแหน่เด้อครับผม ทีมงานแสงทองฟินแลนด์เราสิไปทำการแสดงอยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ถมเลยค่ะ แม่น <laughs> เมื่อคืนฝนตกหนัก กันสาด ดูน้องยุ้ยถ่าย หนูเมื่อคืน เอ่อ เมื่อคืนบ่ทันได้ใส่กันสาดเนาะ แต่ว่ามันก็ เอ่อ ถ้าลม ลมคักก็สาดคือกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าสิเอาอยู่บ่ เพราะว่า ยามมันตกนี่พี่น้องเห็นมันมันตกลงมาจากหลังคาน่ะมันต้องใส่หางเลนนำล่ะพอตกลงมาแล้วมันก็มันกระเด็นมันก็ฟงเข้ามาคือเก่านะพี่น้องสาดเข้ามาฟิวๆเข้ามาคือเก่า อันนี้ก็บ่ทันมีทีท่าว่าสิเซาตกเด้พี่น้อง ตกคือเก่า นี่ นี่สไลด์ ดินสไลด์ลง หน้าฝนคัก ยัง บ่ค่อยอยู่ ตอนนี้ก็น่าสิเตรียมเตรียมเตรียมแล้วเนาะครับเตรียมเอ่ออันนี้ เตรียมออกเดินทางแล้วเพราะว่าเห็น น้องๆแดนเซอร์หยังก็เตรียมเก็บสิ่งเก็บของเพื่อที่สิไปทำการแสดงอยู่ร้อยเอ็ดฝนอย่าตกเด้อพี่น้อง สำหรับห้องเดี๋ยวพาทัวร์ห้องเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นฮอดไสแล้วห้อง เพิ่นก็ ห้อง ห้องเพิ่นก็ฉาบ ฉาบครับเพิ่นไล่ฉาบตัวนี้ห้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ ซื้อแล้วจ้าฝากบอกช่างหน่อยอนุมัติให้จะบ่าวนั้นนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปอนุมัติให้เนาะครับเนาะ สักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวสิเร่งอนุมัติให้ครับผม มาถ่ายนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งอัปเดต พี่น้องได้เบิ่งกัน แมคโครมื้อเช้าก็มาเคลียร์ดินถมที่นะครับ ก็ อืม เพิ่นก็ค่อยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ อัปเดตให้พี่น้องให้เบิ่ง ห้องน้ำก็สิห้องน้ำ แยกนะครับด้านข้าง พาชมพาชมพาทัวร์ พาชมพาชมพาทัวร์ อืม ข้อยมักแต่ห้องครัวนี่แหละ ข้อยมาวนมาเบิ่งแต่หม้องห้องครัว ก็ เพิ่นก็เอาของมาไว้นี่ก่อนแล้วนะครับ ก็สิคร่าวๆก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คร่าวๆก็สิประมาณนี้แหละครับก็ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะอัปเดต เป็นจั่งใดแหน่ ก็จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชม อ่า อ่าช่องบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับ อืม เออข้อยนายกับฝน บ่เป็นตา เซาง่าย ฝนฟ้าก็เลย แยะแยะแยะ ฝนแยะแยะแยะ เอาพี่น้องจังไดกะ เดี๋ยวก็สิขอตัวไปแพ็คของก่อนนะครับเนาะกะ รบกวนเวลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะก็จังไดก็พยายามอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะขอบคุณคนดู สองร้อย กว่าท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณอ่า เอฟ ซี ที่แชร์ให้บ่าวนอนนากดถูกอกถูกใจให้บ่าวนอนนานะครับเนาะจังใดสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับ